วัสดีคนดูที่เข้ามาดูความชิบหายใน rank Mobile Legends ด้วยนะครับ วันนี้ผมกดมากับแฟนของผม จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ เปิดมาแม่หนูไลล่าก็โชว์สกอร์สุดโหดให้เราได้ภูมิใจเล่นนะครับ เพื่อนเราก็เชื่อใจเลยกดไลล่าเป็น first pick ไปซะเลย ผมก็ไม่น้อยหน้าเลยโชว์สกอร์สุดโหดไปให้เขาดู อันนี้ยังไงก็ชิวๆปะก็กดป่าไปด้วยความมั่นใจ แฟนผมก็กด mage สุดโหดมาเล่นคู่กับผมนะครับ ชื่อว่าลั่วอี้หลัวอี้ อะไรอี้อี้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ มาแล้วจ้า เปิดมาผมก็มาตีตัวมังกรน้อยเนี่ยครับ แผนของผมก็คือต้องไปจบเลน carry ข้างล่างไปช่วยไลล่าสุดโหดของผม แล้วผมอยากได้ปูกลางแม่น้ำจัดๆเลยต้องมานั่งบวกไอหมีไม้ไผ่ ผมก็ได้ทำการหนีหางจุดตูดนะครับ เพราะว่าเขามากันสอง ผมจะตายแล้ว แล้วจังหวะนี้ผมจะสวนแฟนผมก็ทำการร่วมให้ผมเรียบร้อยครับ warp โชว์สักหน่อยไล่ทีนี้ปูกลางแม่น้ำก็ตกเป็นของผมฮ่าฮ่าไม่ทันไรพี่ไลลาเราก็แจกให้ศัตรูในบ้านเลยนะครับ อย่างตอนนี้ผมพลาดนะครับ คือผมพยายามไปโซนเต่านะ แต่โดนฟูชิออนนะครับ คือเขาหลบ skill ของผมได้หมดเลย แล้วก็สวนผมตาย แล้วก็แฟนผมก็ตามกันไปครับ ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ เอ๊ะ อะไรอยู่ในพุ่มเนี่ย ผมก็เช็คหน่อย อุ๊ย skill 2 dash ออกมานะครับ ไปไปไปนี่ไงเครียดไงทำอะไรไว้น้อง เนี่ยผมเพื่อนเยอะไง ผมก็เลยปากแจ๋วได้ไอแพนด้านี่ก็กระโดดมาซัดผมอีกแล้วนะ ดีนะครับ พี่จูโร่งเขาเกี่ยวมาให้ไว้ ผมก็กด skill 2สวนไป ยังไงต่อครับ จูโร่งค้ำไฟไว้อยู่ครับ ผมก็พยายามที่จะไปเอาตัวของตัวอะไรก็ไม่รู้ไดโนเสาร์ ผมกับแฟนก็พยายามไปกันป้อมบนนะครับ พอผมไปเปิดพุ่มเจอไดโนเสาร์เซอร์ไพรส์ครับ จังหวะนี้ไง ตีสวนไม่ไหวครับ damage เยอะเกิน แต่ไดโนเสาร์นี่คือตีสู้กับแฟนผมเลยนะไลล่าเลนล่างก็พยายามที่จะแก้เกมนะครับ แต่ support กระโดดเข้าไปตายแล้วจังหวะนี้ยังไงยิง ulti เข้าไปแพนด้า flicker ออกไปทันนะครับ เหมือนว่าแพนด้าเนี่ยจะไม่จบกับผมนะครับ มาเปิดผมในป่าอีกแล้วจังหวะนี้ผมก็ยกเขาขึ้นครับ วิ่งครับ <laughs> วิ่งทำอะไรไม่ได้วิ่งครับ จาก minimap นะครับ เลนล่างเขาพยายามที่จะแก้เกมโดยการ support ไป kill ของตัวมีอามานะ โอ้โห ผมก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้มีอาเป็นปัญหากับทีมผมมากๆเลยครับ จังหวะนี้ผมก็พยายามลงมา gank เลนล่างนะครับ พอดีเห็นเขาอยู่ 2 ผมก็เลยพุ่งไปปา ulti แล้วก็ skill 1ครับ ตาม combo จูเลียนต้นฉบับ จังหวะนี้ยังไงเรียบร้อยครับ มีอาเขาตายไปแล้วนะครับ ผมก็ปา ulti เข้าไปยัดครับ ส่วนแฟนผมก็ลงไปนอนเทงเต้งเพราะโดน skill 1ของ mage นะครับ ไม่ทันไรผมก็นึกคืนใจอยากจะตีบ้านขึ้นมา ไม่รู้อะไรเข้าสิงนะครับ ทั้งที่ศัตรูเหลือ2ตนนะ ผมไม่คิดว่าเขาจะลงมาหรอก ผมตีบ้านเอาโอเค มา2จังหวะนี้ผมจะสวน เกือบลากเขาไปคุย แต่ผมก็ได้ไปคุยกับร่างมะม่วงแทนเขานะครับ เกิดมาใหม่นะครับ ผมก็เห็นพี่จูโล่งเขาไป ทำๆมองๆอยู่ดักอยู่ตรงเต่านะครับ ซึ่งก็ดักอยู่นานมากนะ ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะเขาก็คงจะเข้าแหละช็อตนี้เขาคงเข้าไปล้วงมีอาเปล่าครับเขาก็ยังดักต่อเนื่องครับ จนผมเข้าไปเปิดครับโอ้จนกลายเป็นผู้ประสบภัยโอ้พี่จูโล่งเรานี่ไม่ขยับเลยนะครับโอ้เมื่อไหร่เขาจะขยับอ่ะโอเคเขาขยับมาครับ พร้อมที่จะช่วยผมทำอะไรจังหวะนี้ โอ้โหโดนปั่นออกไฟ โอเค ด้วยสัญชาตญาณของคนป่านะครับ เขาได้ทำการดักมีอาอยู่ที่เลนล่างนะนิ่งไว้ฉันเคยดักมาก่อน ไม่มีใครเห็นพุทธังบังตา ไม่มีใครดูเราอยู่ ไปล้วงมีอาจังหวะนี้ โอเค เอาใหม่เรายังไม่แพ้ให้โอกาสได้ครับตรงก็ส่งต่อภารกิจให้กับซับนะครับ โอเค ภารกิจสำเร็จนี่ผมก็ได้เรียกเพื่อนรักของผมมานะครับ มาแล้วลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่นี่ หมีไม้ไผ่รอดไปนะ มี flicker อ้าวแล้วไอ้มีอานี่มาไงเนี่ย เรียบร้อยครับ เพื่อนรักของผมไปคุยกับรากมะม่วง แล้วหมดทีมเหลือผมคนเดียวไม่เป็นไร carry ความหวังของผมจะเกิดมาแล้วครับ จะมาช่วยผมแล้ว เกิดมาก็กลัวผมเหงานะครับ เดินเข้าไปรับหน้าแทนผมเลยนะครับ นี่ไง ยืนแช่ไปเลยอ๋อที่เพิ่งเกิดมาก็กระโดดเข้าไปรวบอย่างสวยงามครับ ส่วนพี่ไลล่าโอเค สงสัย reload กระสุนอยู่ เป็นไรโบราณเขากล่าวไว้ว่าไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด แต่ตอนนี้ผมจะไปเกิดบ่อใหม่อีกรอบแล้วแบบนี้นะครับไลล่าผมก็ได้คำชมจากฝ่ายตรงข้ามนะครับ ผมกับแฟนก็ได้ช่วยกันชมด้วยนะครับกลัวว่าไลล่าจะไม่เชื่อนะครับด้วยความที่เขินทำอะไรไม่ถูกเลยยืนนิ่ง เสน่ห์ของเธอนี่มันแรงจริงๆอายเขิน จูโล่งก็เขินกับวีรกรรมที่ตัวเองก่อไว้ก็เลยพิมพ์ไปแซวไลล่าจังนะครับนี้แฟนผมก็กด ulti ให้ผมขึ้นไปเคลียร์เลนบนนะครับ ซึ่งพี่จูโล่งก็ตามมาเป็นเพื่อนซี้เพื่อนรักกับผมนะครับ แล้วทำไมต้องเดินเข้ามา warp ข้างๆกันด้วยเนี่ย คิดอะไรกับเราปะเนี่ย พอผม warp กลับบ้านเสร็จผมก็ได้ทำการเข้ามาช่วยนะครับ แฟนผมก็รวบเก็บไป2 kill นะครับ ซึ่งตอนนี้สวยมากๆแล้วนะ แฟนผมก็สงสัยมีอะไรในป่าก็เลยเช็ค ผมก็เลยอยากเช็คด้วย เรียบร้อยครับ ผมก็โดนเด็กปั้นน้องไลล่าเก็บไปเขากับแฟน ด้วยความที่ผมสงสัยว่าทำไมมีอามันแรงจัง ผมก็เลยเปิด scoreboard มาดู ชัดเลย ผมก็ได้เห็นหมีหาไม้ไผ่กินในป่า ผมก็เลยอยากเข้าไปทักทายเขาอยู่นะ สงสัยเขาคิดว่าผมจะไปแย่งไม้ไผ่เขากินนะเขาก็เลยได้ทำการเอาไม้ไผ่เขามาเคาะผม ผมก็เลยถอยออกมาได้ไม่ทันไร ผมก็โดนเด็กปั้น2ตัวนั้นไล่หวดคาบ้านนะครับ ผมกับแฟนพยายามที่จะยื้อไฟเอาไว้ได้นะครับ แต่ว่าแฟนผมก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเลยร่วงลงไปนอนก่อนครับ และทีมของผมก็ได้รับ defeat